Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด การติดตามและไม่ต่อต้านพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดี บทที่ เจ็ดสิบสี่ ข้อที่ สิบ ถึงข้อที่ สิบเจ็ด พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ บทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ สอง ข้อที่ สิบสอง พระธรรมกิจการอัครทูต บทที่ สิบ ข้อที่ ยี่สิบสาม ถึงบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สิบแปด ผมจำได้ดีถึงช่วงเวลาที่พันธกิจอัลฟาเริ่มต้นในคริสตจักรคาทอลิก บิชอป เอมโบรส แห่งนิวคาสเซิลและเอ็กซ์แฮม ได้ยินถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในคริสตจักรบางแห่งที่เข้าร่วมอัลฟา ท่านจึงเริ่มสนใจ และอยากจะค้นหาคำตอบมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ท่านไม่อยากให้พวกเราทราบเรื่องนี้ จึงส่งนักบวชคาทอลิกสองคน มาร่วมงานประชุมอัลฟาที่กรุงลอนดอนแบบไม่เปิดเผยตัว พวกเขากลับไปแล้วก็เริ่มจัดอัลฟา ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก ผลที่ตามมาหลังจากนั้นคือ พระคาร์ดินัลฮูม เชิญเราไปจัดการประชุมที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ซึ่งแน่นไปด้วยนักบวชและฆราวาสชาวคาทอลิกกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คน มีคริสเตียนบางคนวิจารณ์พวกเราอย่างรุนแรง และมีคริสตจักรบางแห่งถึงกับขู่ว่าจะหยุดเข้าร่วมอัลฟากับเรา หากเรายังคงยืนยันที่จะจัดการประชุมให้ศาสนาจักรคาทอลิกต่อไป แม้จะมีความกังวลใจอยู่บ้าง แต่เราตัดสินใจเดินหน้าต่อ ผลปรากฏว่าในคืนแรกของการประชุม เราได้เห็นผู้เข้าร่วมการประชุมเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และร้องเพลงนมัสการด้วยภาษาแปลกๆ อย่างที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน ผมกลับบ้านคืนนั้น และอ่านพระคัมภีร์ที่เราจะศึกษากันต่อในวันนี้ คือในพระธรรมกิจการบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สิบเจ็ด กล่าวว่า เพราะฉะนั้น ถ้าพระเจ้าประทานแก่พวกเขาเหมือนแก่เรา ข้าพเจ้าเป็นใครที่จะขัดขืนพระเจ้าได้ เป็นพระวิญญาณองค์เดียวกันที่เทลงมาบนพวกเขาเช่นเดียวกันกับพวกเรา ผมตระหนักว่า หากเราเลือกปฏิเสธไม่ร่วมกันทำงานในพระกาย ผมอาจกำลังต่อต้านพระเจ้าอยู่ก็เป็นได้ การต่อต้านพระเจ้าเป็นสิ่งโง่เขลาที่สุดที่มนุษย์จะทำได้ ในกิจการบทที่สิบ ข้อที่สามสิบเก้าถึงข้อที่สี่สิบ เราพบว่าพระเยซูทรงถูกต่อต้าน พระคัมภีร์บันทึกว่า พวกเขาฆ่าพระองค์โดยแขวนไว้ที่ต้นไม้ และในวันที่สาม พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากตาย และทรงให้ปรากฏ ในทางตรงกันข้าม สิทธิพิเศษสูงสุดที่มนุษย์ทุกคนสามารถได้รับ คือการเป็นผู้ติดตามพระเยซู ชาวนาซาเรต ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพ ดังนั้น เมื่อเราเผชิญกับการต่อต้าน จึงเป็นการดีที่จะระลึกถึงฤทธานุภาพของพระเจ้า ในพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบสี่ ผู้เขียนสดุดี เผชิญกับศัตรูที่เยาะเย้ยพระนามของพระเจ้า เขาระลึกถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าที่ปรากฏในชีวิตของเขาเองก่อน แล้วจึงระลึกถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าที่ปรากฏเหนือทุกสิ่งที่ทรงสร้าง พระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบสี่ ข้อที่สิบหก บอกเราว่า พระองค์เองทรงสถาปนาดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ คำเตือนใจนี้ช่วยให้เราตระหนักว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เพียงใด และทำไมจึงเป็นการโง่เขลาที่จะต่อต้านพระองค์ ในพระธรรมกิจการ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเปโตรผ่านทางนิมิตให้ไปพบกับโคเนลิอัส ที่เป็นคนต่างชาติ เมื่อเปโตรประกาศข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาเหนือทุกคนที่ฟังพระวจนะ พระธรรมกิจการบทที่สิบ ข้อที่สี่สิบห้า กล่าวว่า ชาวยิวที่มากับเปโตรพากันประหลาดใจ เพราะของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ถูกเทลงบนคนต่างชาติด้วย เมื่อมีคนวิจารณ์ เปโตรได้อธิบายถึงการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และกล่าวว่า ถ้าพระเจ้าประทานแก่พวกเขาเหมือนแก่เรา ข้าพเจ้าเป็นใครที่จะขัดขืนพระเจ้าได้ เช่นเดียวกันกับเรื่องราวในพงศ์กษัตริย์ที่แสดงให้เราเห็นว่าทำไมเราจึงไม่ควรต่อต้านพระเจ้า ในสมัยนั้น ซาโลมอนคือผู้สืบทอดราชบัลลังก์ที่พระเจ้าทรงเติมตั้งไว้ ในขณะที่อาโดนียา กลับทำผิดพลาด พยายามจะตั้งตนเองเป็นกษัตริย์ โดยไม่ได้รับการรับรองจากพระเจ้า เขากล่าวว่า เราเองจะเป็นพระราชา นี่เป็นการต่อต้านแผนการของพระเจ้า และแน่นอนว่าเขาล้มเหลวในที่สุด ดาวิดได้มอบคำแนะนำที่สำคัญให้แก่ซาโลมอน ในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สอง ข้อที่สาม กล่าวว่า จงทำสิ่งที่พระเจ้าสั่ง และดำเนินในพระมันคาของพระองค์ พระธรรมตอนนี้เตือนใจเราว่า การเจิมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ได้ขัดแย้งการเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ กลับกัน เราได้รับพระวิญญาณเพื่อเสริมกำลังให้เราเชื่อฟังพระวจนะมากขึ้น ไม่ใช่เพื่อแทนที่การเชื่อฟังพระองค์ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่าคุณเคยมีท่าทีต่อต้านการทรงนำของพระเจ้าในบางเรื่องบ้างไหม อะไรทำให้คุณลังเล หรือไม่ยอมเชื่อฟัง การที่พระเจ้าทรงเจิมผู้คนต่างๆ ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเท่าเทียมกัน เตือนใจคุณถึงท่าทีที่คุณควรมีต่อผู้อื่นอย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณที่พระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับทุกคนที่เชื่อในพระองค์ ไม่ว่าเราจะมาจากคริสตจักร คณะ หรือนิกายใด ขอบคุณสำหรับพระคุณและฤทธิเดชที่ทำงานเกินกว่าที่มนุษย์ผู้ใดจะขัดขวางได้ ขอทรงเสริมกำลังให้เราเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ด้วยใจถ่อม และไม่ต่อต้านการทรงนำของพระองค์ในชีวิตของเรา และในชีวิตของผู้เชื่อทุกคน เพื่อแผนการของพระองค์จะสำเร็จ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกันกับเราได้ที่ ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ